กลับเข้าสู่ช่วงที่สองกับรายการข่าวมงลงค่ะ เมื่อสักครู่ที่เราเกริ่นไว้แหมเมาท์มอยกันแม่ในเรื่องของการเคี่ยว
อืม
เคี่ยว
เคี่ยวอย่างเข้มข้น
เคี่ยวติดกระทะเลย
<chuckles> เคี้ยวให้งวดเลย
ใช่เอาให้งวดใน
อื้อ
งวดเลย
การเตรียม
ฮือ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะเพราะแม่
ตัวทุกอย่าง
เออ
ปุ้ยมองว่าเรื่องนี้สำคัญค่ะ
ค่ะ
ครับ
คือดูเองเลยพี่บอลลี่จะรู้ดีเพราะว่าการที่เราแบกสายสะพายไทยแลนด์ออกไปเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นนะคะถ้าเราไปกระเปิบกระป๊าบแล้วความรู้รอบตัวไม่มี
ครับ
global issue ไม่รู้จักอะไรก็ไม่รู้จัก เวลาเราไปยืนพูดอ่ะมันสะท้อนความไม่ฉลาด
อืม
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 เพราะผู้หญิงไทยเราจริงๆแล้วฉลาด
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเคี่ยวกันให้หนัก
ค่ะ
อืม
เหมือนที่ การไปครั้งแรกเนี่ยเขามีความพะวักพะวนมีความอะไรหลายเรื่องแน่นอนภาษา
ค่ะ
ภาษา
ทุก
อืม
อืมอืม
คนเป็นหมดเพราะว่าเราไม่ใช่เป็นแบบ
ใช่
เด็กที่เติบโตมาอย่างลูกครึ่งเขาได้เปรียบใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
เราไม่ได้เรียนโรงเรียนอินเตอร์
ครับ
ซึ่งมันก็ไม่ใช่ความผิดป้าเราเป็นคน
อืม
ใช่
ไทยอะ
อืม ๆ
แต่ เราต้องกระเสือกกระสนและทำทุกอย่างเพื่อให้มัน up level ไปให้ได้
ค่ะ
อืม
การโดนอะไรมั่งอะ
อ่ะ
โอ้โห
เรา
อะไรที่คิดการคิดว่าเป็นค่ายด่านที่แบบโหดสุด
ก็ ก็คือตอนตอบคำถามกับแม่ปุ้ยเป็นภาษา
เออ
อืม
อังกฤษค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนเลยว่าจะ
เออ
ค่ะ
ต้องตอบยังไง แล้วพอแม่
อืม
อืม
โยนมาปุ๊บเนี่ยเราตกใจ
อืม
แล้วก็แบบเอาพุ่งตรงกลับบ้านไปร้องไห้นะคะแม่
เออ
ลองไหม
เออ ๆ
เพราะว่าเพราะอย่างที่บ
เออ
<chuckles>
อกไปคือการค่อนข้างมั่นใจในตัวเองในเรื่องของการตอบคำถามมากแต่วันนั้น
อืม
ใช่
เป็นวันที่รู้สึกท้อมากกับชีวิตว่า
เออ
กลายเป็นว่าการตอบคำถามของเราเนี่ยเป็นจุดบอดเราไปแล้วอะ
อืม อืม
เออ
แล้วกันก็เลยไปฝึก performance ตัวเองเพิ่ม
อ่า
อ่าอ่า
มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่พอแบบ
แม่ปุ้ยให้ยาแรงเลย
เออ
โอ
ใช่ค่ะ
<coughs>
้
เป็นข้อดี
ยาแรงมาก
จะไม่มีการการไม่เป็นไรนะลูก
เออ
อ่า
เดี๋ยวคนเรามันจะต้องดีขึ้นไม่
เออ ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะบินอยู่แล้ว
อ่า
ใช่
อืม
ฉันเคลี้ยงปากระดาษเลยบอกว่า
ค่ะ
<laughs>
การ เนี่ยเหรอนางสาวไทย
ใช
เออ
่
เนี่ยเหรอคนที่ฉันกำลังจะส่งไปสร้างชื่อเสียงกับประเทศ
เออเออ
โอ
เดิน้ให้ดูหน่อยสิ
เออโอ้โฮ
บอก จริงๆเขาเดินดีนะแต่เราก็จะบอกว่า
อ่าอ่าอ่า
อา
ง่อยมาก
ๆๆเออ
โอ้ยแม
พูดก็ง่อย
่
ใช่
ความรู้รอบตัวอยู่ตรงไหนพอถาม global issue ไม่รู้เรื่อง
อืม อุ๊ย อืม
จัดหนักเลย
เออ
ใช่ครับ
อืม
คืออาจจะเป็นวิธีที่ถูกไม่ถูกไม่รู้แหละแต่เรามีความรู้สึกว่าเรารู้เรารู้
จ้ะ
ดี เอ็น เอ เขาก่อนว่าเขาเป็นนักสู้
ครับ
อืมอืม
อืมๆ
เราไม่ต้องไปอวยอะไรเขามากจัดยาหนักให้เนี่ยการมันจะฮึดมันอาจจะร้องไห้นะแต่ว่าเขาจะฮึด
เออ ๆ
จี้ถูกจุด
และและ แล้วพลังฮึดของเขาเนี่ยมันจะเปลี่ยนอะไรรู้ไหม
อืม
Change pain point to be power
เออ
อื ม ด้วยการที่เราเคี่ยวเข้มงวดขนาดนั้น
เออ ใช่แล้วแล้วก็กลับไปร้องไห้ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นการคิดยัง
อ่ะ
ใช่
ยังไง
ไงอะ
เออ
ก็ก็สู้ค่ะ สู้ต่อเพราะว่ารู้สึกว่า
เห็นนะเออถูกจุด
เราเป็นนางสาวไทยอะเรา
อืม
เออ
เราไม่อยากกลับบ้านมาแบบ ตกรอบอะค่ะ
อือฮ
อืมอืม
คือ
ึ ๆ
เราเราต้องมามาจัดประกวดนางสาวไทยต่อปีถัดไปด้วยอะ
อ่ะ
เออ
เราจะพูดกับน้องๆยังไงว่าเราคือคนที่ตกรอบหรอ เราก็ต้องประสบ
อ่า
อืมๆ
นี่ไง
ความสำเร็จมาระดับหนึ่ง
แต่อย่างการเนี่ยเรารู้ว่าเวลาถ้าเราทำให้รู้สึกว่า
ๆอืม
ตัวนางมันมันสุดๆอ่ะคือมันมันแย่สุดๆอ่ะ
เอ อ ๆๆเออ
เขาจะ turn point ไปสู่การปรับตัวที่ดีเหมือนกัน
อ
อืม
บางมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะเรารู้ว่าการเป็น
า
เลือดนักสู้
คนอย่างนั้น
ใช่
เออ
เพราะฉะนั้นเราต้องจัดให้หนักอย่ามาบอกการบางคน
ค่ะ
อ่ะ
บอกโหดไปหรือเปล่าแบบโหดไป
อืม
เออโหดไปไหม?
บอกว่าจะไปประกวดอยู่แล้ว
เออ
อืม
เบอร์พูดมากเดี๋ยวไล่ออกเลยเออ
อืม
คือการแบบ
<laughs>
โดนหนักมากจนกระทั่ง
ค่ะ
อืม
ว่ามาอีกทีอุ้ยขาเขอเรียวสวยสะโพกสวยหุ่น
อืม
อา
สวยหน้าเป็นกรอบเล็กลง
ค่ะ อ๋
เออ
อ
แล้วก็รู้เรื่องราวสถานการณ์โลกแบบชนิดที่ว่าคุยกัน
ค่ะ
อ
ได้
ค่ะ
แล้วเราก็บอกว่าการนางสาวไทยมันไม่ต้องเดินง่อย
า อืม
เดินตะตอนยอนน่ะ
อืม
เพราะว่าในเวทีสากลเขาไม่เดินแบบนี้
<chuckles> ใช่
เขาเดินสับบ้างนะแม่
โหรอบชุดว่ายน้ำเนี่ยเขาเดินออกมา
หนูเห็นเขาเดินหนูตกใจเลยอะ
เออ ๆ ๆ
เวียดนามทั้งหลายเฮ้ยแม่ปุ้ยดังนะในเวียดนามเนาะ
อ๋อ
ใช่
เออ ๆ ๆ
น้องๆลูกๆเวียดนามเนี่ย
เออ
อืม
โอ้บางโอ้เขาพูดอะไรเขาเหงาก็เก่งกงอะไรกันแต่เขา
ใช
<chuckles> เออ
ว่า
่
ภาษาเวียดนามไง <laughs>
เดินมาชม เดินมาบอกว่าการ very very very
เห็นไหม
แบบเออ
เออ exciting เลยตัวเขาอะหมายถึงพวกเขาถูก
คือเขาตื่นเต้นกับกานต์อะเนาะอืม
ใช่เธอสมมงมาก
แม่จะบอกว่าในการเตรียมนางงามคนหนึ่งเพื่อไปประกวดนะ
ครับ
คือมันเหนื่อยมาก
อืม
อืม
กองกี่สิบชีวิตที่มาลุม
ใช่ค่ะ
จริง
ถูกไหม
ใช่
ไม่ได้อยู่ๆแล้วจับพรวดไปนะคะ
อืม
กองกี่ชีวิตเป็นสิบที่มาทำทุกอย่างให้ออกไปแล้วไทยแลนด์ไม่เสียหน้า
ยังไงบ้าง
เดินชุดว่ายน้ำออกมาอนุเล่าสิวันนั้นอะ
คือรู้สึก happy มาก คืออยากกระโดดออกมาจากเวทีเพื่อให้คนเจอเราอะค่ะ
อืม
คือ
อ่าอ่ะอยาก
เออ
มันเป็นความสุขที่จริงมันเป็นความสุขที่ตอนนั้น
กระโดด
เออ
กันไม่เครียดเลย คือการรู้สึกว่ากันมั่นใจเต็มร้อย
อ่า
แล้วก็จะทำให้เต็มที่
อืม
Xin chào เวียดนาม สวัสดีค่ะ ชนนิกา สุพิทยาพร representing the land of global friendship, smile, and a fascinating cultural destination, Thailand!
โชคดีที่การเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีวิน winning attitude อะค่ะ คือจะวิเคราะห์หน้างานตลอดดูตลอดว่ากล้องไหนจับช่วงไหนแ
อืม อ
อืมๆ
ล้วก็วิเคราะห์กับตัวเองว่าตัวเองสวยฝั่งไหน
ืม
เอ
อ่า
แล้วก็จะหันหน้าฝั่งนั้นเข้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อๆ ๆ เอ
แล้วก็ทำ
เออ
อ
แล้วก็มีจุด peak นิดนึงหมุน spin นิดนึงเป็นแบบสับขาหลอก
อืม
อ
จำได้ที่เพื่อน
คือใช
า
ตั้งชื่อให้
่
สับขาหลอก
คือนี่แหละนี่แหละคือจากการที่เราเราเคี่ยวก็อย่างหนัก
ครับ
ค่ะ
แต่พอไปที่นู่นเนี่ยเราจะฉีดยาให้กำลังใจอย่างเดียวเลย
อ่าอ่า
เออ
ต่อให้เขาทำไม่ดีหรือทำบ้งอันนี้ไม่ได้หมายถึงการหมายถึงทุกคน
นึกออก จ้ะ
ทำห่วยยังไงเราก็จะชมเพราะเราถือว่าฉีดไปหมดโดสละ
อืม
อืม
เอ
อ่า
ที่เหลืออวยแม่สุดๆไปเลยเพื่อ
อ ๆ
จริง
สร้าง
ๆเออ
ค่ะ
สร้างขวัญและกำลังใจหน้างาน
ขวัญ
อันนี้เรื่องจริงหนู
อืม
เออ
ไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยหนูนึกว่าแม่ชมจริงๆอ๋อจริงๆแม่ปลอบใจอะค่ะ
เออๆ
ไม่ชมชมนะทำดีทำดี
เขาก็ชมเป็นเหมือนการให้กำลังใจแหละเพราะว่าเราได้
เออๆ ๆ
ได้ทำการตบหัวไปแล้วเราก็ลูบหลังทีละ
ไม่ไม่พอพอพอการออกนอกประเทศปั๊บแม่ก็ไม่ห่วงอะไรละเออแม่แม่บอกว่าเธอทำยังไงก็ได้เธอต้องเป็นจ่าฝูง
อ่า ใช่ไหม
เพราะฉันรักชื่อเสียงประเทศไทยมาก
อืม
อืม
ไทยแลนด์ต้องไปที่ไหนคนในโลกนี้ต้องรักไทยแลนด์
จริง
เออ
นี่คือโจทย์
ค่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่
นะ
ใช่
หนูว่ามันเกิดขึ้นคือ wow factor ค่ะแม่คือเหมือนกับว่าหนูเองเป็นคนที่เรียบร้อยจริงๆหมายถึงว่า
อืม
อืม
ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็
เออเออ
ค่ะ
friendly มากๆมันทำให้ล่างเวทีอ่ะ
เออเออ เขาขี้เกรงใจ
ใช่ทำให้ล่างเวทีอ่ะเราค่อนข้างมีเพื่อนเยอะ
เออ
อ
เออ
แล้วก็แบบว่ากองรักแล้วก็มีสปอนเซอร์ชอบเราเยอะอะไร
ืม
อื
เงี้ยแต่พอ
ใช่เพราะว่าเพราะว่านิสัยอันนี้แหละ
ม
ใช่ค่ะคือเราไม่ได้ไป
ใช่
fierce ทุกที่อะค่ะคือเราไม่จำเป็นต้องเอาความเก่งไปอวดคนอื่น
ค่ะ อ่านึกออก
เออ
แล้วเรารอปล่อยของอีกทีหนึ่งบนเวทีค่ะมันกลายเป็นการเกิด
เออ
wow factor
แม่ แม่สอนว่าอะไร คืออยู่ล่างเวทีเราต้องทุกคนเป็นเพื่อนของเรา
อ่า
ใช่เป็นเพื่อนกัน
เรา
อืม
หมด
คือนางงามมิตรภาพ
ค่ะ
ขึ้นไปอยู่บนเวทีปุ๊บเป็นอะไร
เป็นนางพญา
นี
เออ
เออ่ เท่านั้นเป็นเพชฌฆาตฆ่าได้ฆ่า
เท่านั้น ไม่ไม่ ฆ่าให้ตายเลยคือให้เหยียบมิดเลยไม่ว่าใครจะสูงกว่าเราแค่ไหนขายาวกว่าเราแค่ไหนแค่ไหนคือเราต้องชนะค่ะ
เออ เหยียบมิด
ใช่
เออ
ใช่
ก็เลย
เพราะว่านางนางงามทั่วโลกมาเนาะโอ้โหสูง
ค่ะ
สูงมาก
ร้อยแปดสิบ
อืมอืม
การสูงร้อยอะไร
จริงค่ะเจ็ดสิบเองค่ะร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบคือก็ร้อยแปดสิบอะไรเงี้ยร้อยเจ็ด
อืม
ใช่
ห้าหาแคร์ไม่การสวมวิญญาณนางสิงห์
ค่ะ
ใช
สู้ตาย
นางพ่ญาจนเราได้ตำแหน่งมา
ไปเลย ใช่ค่ะรองอันดับสอง
เป็นรองอันดับสอง
ใช่ค่ะ
ยากมากนะเพราะคนประกวดเจ็ดสิบ
ของ Miss Global เนอะ
เจ็ดสิบกว่าประเทศค่ะ
โห
เยอะมากค่ะ
อืม
แล้วเรา
คน
เยอะมาก
ตื่นเต้นไหมในรอบของแบบการตอบคำตรงตอบคำถาม
เยอะมาก
โอ้โหตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ ที่ Miss Global เนี่ยเขาตอบเยอะมากเขามีคำถามหลาย
อืม
เขาไม่ให้ใช้ล่ามเลยนะ
หลายรอบใช่แล้วก็ไม่ให้ใช้
อ่
อ๋อเหรอ
ล่าม
ไม่ no no
เพิ่ง รู้
ใช
า
อ๋อ
่ใช่ต้องพยายามสื่อสารออกมาให้ได้มากที่สุดค่ะใช่
อืม
อืมหลังจากที่เราได้ตำแหน่งภารกิจหลังจากที่เรารับตำแหน่งมาเราต้องทำ
ใช่
อืม
อะไรบ้าง
อืม
โอ้โหหลักๆของที่นี่เยอะมากๆค่ะ
เยอะมาก
อืม
เพราะว่าเขาต้องการหา empowering women
อือหือ
embracing culture แล้วก็ embodying beauty within นะคะเพราะฉะนั้น
อือหือ
อ่ะแปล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 
การทำจิตอาสาอ๋อได้
ขอซับขอซับไตเติล
อันแรก
ได้เลยอันแรกคือเขาต้องการหาผู้หญิงที่สร้างแรงบันดาลใจได้เ
ค่ะ
อืม
จ้ะ
ป็นคนที่สามารถโอบล้อมวัฒนธรรมของทั่วโลกได้
อืม
อืม
และเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้สวยแค่ภายนอกแต่สวยภายในด้วยค่ะเพราะฉะนั้นภารกิจของเวทีนี้คือการทำ
อืม
charity เยอะมาก
ใช่ คือเหมือนทูตหลายๆเรื่อง
อืม อ่ะเหมือนทูต
ๆใช่ค่ะใช
เหมือนทูตเลย
ทูต่แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
ค่ะ
นะคะทูต
ใช่ค่ะ
ของการสร้างสันติภาพด้วยเนาะ
ใช่ค่ะการก็จะเดินทางไปทำ
นี่แหละ
charity กับเขาเยอะมากแล้วยิ่งการมีโครงการที่เกี่ยวข้องกับน้องๆผู้ปกพร่องทางการได้ยิน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็มีการโคกับ Deaf ทั่วโลกเลย
อ๋อโอเคเราทำมาหลายอย่างในกิจกรรมแล้วเรามีอะไรที่เราอยากขับเคลื่อนที่เราอยากทำไหมคะ
อืม
เยอะมากค่ะเล่าทั้งสามวันจะหมดไปแล้วเนี้ย
เออ
<laughs> ไม่น่าหมดจ้ะ
คือ
เอาย่อมย่อมมาให้หน่อยนะย่อมา
คือคือ
ย่อมย่อมมาหน่อย
ให้พี่หน่อย
ตอนนี้การ
<laughs> เอาแป๊บหนึ่งเออ
Run I'm Possible ที่เป็นโครงการของการต่อจากการประกวดนางสาวไทยต่ออีกค่ะแล้วตอนนี้ก็เรียนป.โทเสร็จไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการรวมกลุ่มกับ
อือหือ
The Story ในการที่จะไปมอบเงินยังไม่ได้บอกแม่เลยคือเพิ่งรวบรวมเงินได้แสนเก้าเกือบสองแสนค่ะไปมอบให้กับน้องๆโรงเรียนโสตศึกษาอนุสาร
อ่า
อื
สุนทรที่จังหวัด
เออเขาก็จะทำ
โอ้ย
เชียงใหม่
ม
เนี่ยเขา
สาธุ
น่ารัก
เขาก็จะชวนแก๊งเพื่อนเขาเนี่ยหาเงินหาทองแล้วไป
อืม
ครับ
บริจาคไปบริจาคก็คือเป็นนางงามที่เป็นนางงามจริงๆทั้ง
ใช่ค่ะเป็นทุนการศึกษา
จริงๆด้วย
เออ
จิตใจและสมองนะคะ
จิตใจอืม
อืมอืม
อ่ะพักก่อนไหมเพราะว่าเดี๋ยวเธอมาเดี๋ยวเธออยากฟังเมื่อทริปอเมริกา
พักก่อน อยากฟัง
เออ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 
ที่ ที่การไปครั้งแรก
เปิดหู
ฉันอยากฟัง
ตั้งแต่เอา
ไม่เอาไม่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 ฟังเลย
เอาตั้งแต่วีซ่าเลยฮามาก
ได้ได้
จริงเหรอเออ
เออ
ตั้งแต่ก่อนขึ้นเครื่อง
เอามา
เธอขึ้นเครื่อง
ค่ะ
อ่าโอ
อ่ะ
เออ
เค
พักก่อนพักก่อนเลยเวลา
เออเออ
ใช่ค่ะพักกันก่อนนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตกันต่อกับข่าวมงลงค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะ นอกจากเราจะอัปเดตข่าวสารแล้ว ซึ่งแม่ปุ้ยเนี่ยก็เลือกผลิตภัณฑ์
สำคัญ
Black Sesame จาก
ใช่ค่ะจริงๆแล้วแม่ปุ้ยเป็นคนชอบรับประทานงาดำ
ไอดีเอ็ม ค่ะ ก็อย่างผลิตภัณฑ์ตัว Black Sesame Oil ตัวนี้อย่างที่แม่ปุ้ยบอกนะคะ
ใช่
ก็เป็นน้ำมันงาดำขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัมค่ะ ซึ่งจริงๆ งาดำเนี่ยเป็นที่นิยมในการรับประทานตั้งแต่สมัยมาก่อนแล้วแม่ที่เราเอามาคั่ว
ใช่ใช่ คือคือแม่ปุ้ยชอบรับประทานงามันหอม
กิน อืม จ้ะ อืม ใช่แม่
เวลาจะปิ้งย่างเนื้อเลยจะใส่งาเยอะมากงาดำงาขาวปนแต่ว่าที่มีประโยชน์มี
ใช่ ใช่
sesame oil เนี่ยก็คืองาดำ
ค่ะ ใช่
ก็จะทานเยอะแต่ว่าโอ้โหเยอะยังไงมันก็ไม่ได้ห้าร้อยมิลลิกรัมต่อเม็ดมา
ถูกต้องจัดมาเป็นแบบ softgel แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งทานง่ายด้วยตัวแพ็กเกจเนี่ยเราเราสามารถพกไป สมมุติว่าไปทำงาน
แต่อันนี้นะคะแม่ปุ้ยจะทานเช้าหนึ่งเม็ด
ค่ะ
เย็นหนึ่งเม็ดแล้วมันช่วยได้จริงๆว่าแล้ววันนี้ลืมวันนี้ยุ่ง
ค่ะ ค่ะ อ่ะ แล้วแม่ก็ทานเลย
วันนี้หลายจ็อบมากเลยไม่ได้ทานมื้อเย็นเลยนะคะ
ใช่ค่ะซึ่ง
ทานง่ายอ่ะอืม
ทานง่ายนะคะเราก็เป็นเป็น softgel แล้วมันกลืนง่ายไม่ติดคอด้วย
อืม
แล้วก็แยกออกมาเป็นแพ็กเกจแบบเนี้ย คือแม่ปุ้ยบอกว่าชอบตรงที่ว่ามันไม่ติดกัน
ใช่
มันไม่เหนียว มันแยกออกมา มันดูสะอาดแล้วดูง่าย
แล้วมันดูสะอาดอ่ะคำนวณเป็นราคา
ค่ะ
ถูกจะตาย
ในหนึ่งกล่องนะคะ บรรจุกับ หกสิบ softgel นะคะ ซึ่งสามารถทานได้เลย ซึ่งถ้าเป็นวันละวันละ
ถูกต้อง
softgel วันละเม็ดก็ทานได้ หกสิบ วันเนอะแต่แม่ปุ้ยบอกว่าเช้ากับเย็น
ใช่ ไม่กล่องนึงไม่ไว้ทานหนึ่งเดือนพอ
เนอะหนึ่งเดือน อย่าลืมค่ะกับ Black Sesame Oil ตรา ไอ ดี เอ็ม ค่ะ